สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Thee's Lifestyle Channel นะครับ วันนี้ก็จับมารีวิวน้ำหอมเหมือนเดิม พอดีได้ตัว tester มาตัวหนึ่งจากที่ไปที่ร้านก็เลยจะนำมารีวิวให้ฟังกัน ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมที่มาจากหลุยส์วิตตองนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นรูปไหมนะครับ จะค่อนข้างเล็กนะครับ นี่ครับ ไม่รู้จะเห็นไหม นี่นะครับ เป็นหลุยส์วิตตองนะครับ ได้มาจากช็อปไทย ได้แกะเอามาทดลองดมดูแล้วนะครับ แกะมาก็จะเป็นแบบนี้ขวดอุ้ยนะครับ เป็นขวดแบบนี้นะครับนี่นะครับไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหม เป็นรุ่นที่ชื่อว่า Rose des Vents Eau de Parfum ค่อนข้างยาว ตัวน้ำหอมเนี่ยมาจากหลุยส์วิตตอง ผมหรือว่าเพื่อนๆ ผมว่าคนที่เคยใช้เนี่ยน่าจะทราบดีว่าเป็นน้ำหอมสไตล์ที่หอมหรูหรานะครับ ตัวนี้เนี่ยผมลองฉีดไปแล้วลดไปนิดหน่อย ตัวโน้ตเนี่ยซับซ้อนพอสมควรนะครับ เป็นน้ำหอมที่เป็นกลิ่นแนวกุหลาบ แล้วก็ออกแนวดอกไม้ผลไม้ หอมหอมหรูหรานะครับ โน้ตเนี่ยจะมีกลิ่นพวกกลิ่นกุหลาบกลิ่นพีชนะครับ เป็น blackcurrant นะครับ แต่กุหลาบเนี่ยมันจะมาจากหลายที่จากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ มันจะมีทั้ง May rose rose ปกติเป็น Turkish rose นะครับมี violet leaf นะครับ มี olive มี pepper มีไม้ cedar นะครับ white musk นะครับไอริสที่หลายตัวมากผสมกันออกมานะครับกลิ่นเนี่ยออกแนวหอมหรูหราหลักๆเนี่ยที่ดมเนี่ยกลิ่นพีชกับกลิ่นกุหลาบจะชัดเจนที่สุด แล้วก็หอมฟุ้งกระจายตัวดีมากๆนะครับ เดี๋ยวลองฉีดให้ดูคือกลิ่นถ้าผมว่าถ้าคุณเคยเข้าหรือเฉียดใกล้ๆกับช็อปเนี่ยจะได้กลิ่นตัวเนี้ยชัดเจนมากๆ คือเป็นกลิ่นที่น้ำแนวหอมหรูหราฟุ้งกระจายดีติดทน เนื่องจากเป็น Eau de Parfum ด้วย แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยคือที่จากที่ลองใช้ตัวผมเองน้ำหอมถ้าเป็น Eau de Parfum ก็จริง แต่ตัวโดยส่วนใหญ่จะยาวนานสักประมาณ 5-6 ชั่วโมงขึ้นไป แล้วแต่ตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก EDT เนี่ย 3-4 ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงก็ไปหมดละนะครับ โดยส่วนตัวของผมถ้าเป็นน้ำหอม Eau de Parfum นะครับ มันจะประมาณ 5-6 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ประมาณเดียวกัน 6-7 ชั่วโมงนะครับ ถ้าติดหมายถึง skin หมายถึงผิวหนังนะครับ แต่ถ้าติดเสื้อเนี่ยติดตัวนี้ติดข้ามวันเหมือนกันนะครับ ให้แฟนให้ผู้หญิงใช้จะชอบมาก ส่วนตัวผมเองก็ชอบ เนื่องจากผมชอบกลิ่นกุหลาบเป็นทุนเดิม จากที่ให้เพื่อนบางคนลองทดสอบดมเนี่ยมันก็ ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบตัวนี้พูดกันตามตรงนะครับ คือมันค่อนข้างที่จะ กลิ่นกุหลาบบางคนไม่ค่อยชอบกุหลาบก็จะ ไม่ค่อยชอบตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มันเป็นน้ำหอมที่ ไปทางสไตล์หรูหราเนี่ยก็จะเป็นสไตล์นั้นที่ชอบนะครับ ส่วนตัวผมจะชอบสไตล์สดชื่น แต่ถามว่าตัวนี้ดีไหมก็ดี แล้วก็จะมีกลิ่นไม้ๆหน่อย จะคล้ายๆพวกกลิ่นน้ำแนวน้ำหอมหรูหราหลายๆตัวเลยฟุ้งกระจายคล้ายๆกัน เหมาะกับใคร เหมาะกับผู้หญิงครับ ผมว่าผู้ชายเนี่ยอาจจะ ต้องสายหวานจริงๆ สายกุหลาบจริงๆ ถึงจะชอบนะครับ แต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสชอบได้มากกว่า ผู้หญิงจะชอบแนวกุหลาบพวกนี้มากกว่า มีผลไม้เล็กน้อยกลิ่นพีชนะครับ ถ้าใครชอบแนวพีชเนี่ย ตัวนี้ได้เลย เหมาะสมด้วยงบประมาณด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย จากที่ดูในช็อปเนี่ยก็ราคาเกือบหมื่นอยู่เหมือนกัน ใส่แล้วไปไหน ผมว่าตัวเนี้ยมันต้องแบบไปออกงานทางการนะครับ ออกงานแนวหรูหรา แล้วใช้ตัวเนี้ย ถึงจะเหมาะนะครับ ไม่เหมาะกับแนว เด็กมัธยม first jobber ถ้าไปประชุม ที่เป็นงานใหญ่ๆได้ครับ เพราะว่ามันเป็นแนวหรูหราเหมาะกับทางการพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย จะเหมาะกับหน้า ฤดูกาลไหนก็จะเหมาะกับ พวกสปริงหรือซัมเมอร์เล็กน้อยนะครับ เหมาะกับตอนกลางวันถ้ามากกว่ากลางคืน ผมว่ากลางคืนไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ มันไม่ค่อยแบบ ชัดเจนมากนักนะครับ เหมาะกับการฟุ้งสบายๆนะครับมากกว่า นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ให้คะแนนประมาณเท่าไหร่ ผมให้ประมาณ เนื่องจากไม่ใช่แนวของผมเองนะครับผมก็จะให้ประมาณสัก 8 8.5 ประมาณนั้น ให้คะแนนความทน ความหอมหรูหรา ถ้าเหมาะกับ งานทางการเนี่ย ไปงานทางการเนี่ยตัวนี้ก็จะให้สักประมาณ 9 นะครับ แต่ก็เป็น วันปกติเนี่ยก็จะลดหลั่นลงมา แน่นอนว่าถ้าหลับตาเนี่ยนึกภาพกินเหมือนเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ แต่งตัวแนวทางการหรูหราชุดเนี่ยจะมีติดไฮโซโบใหญ่ อาจจะเป็นดอกกุหลาบอยู่บนหัว ประมาณนั้นเลยภาพนี่ลอยมาเป็นแบบนั้นเลย สรุปน่าซื้อสำหรับคนที่มีงบประมาณใช้ในงานทางการบ่อยๆ ตัวเนี้ย ใครที่เดินเข้ามาดมเนี่ย ผมการันตีเลยว่ารู้แน่นอนว่า น้ำหอมอันเนี้ยเป็นสายหรูหรา นะครับ สำหรับวันนี้น้ำหอม Louis Vuitton Rose des Vents Eau de Parfum นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากสำหรับคนที่กดแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ noti ทำคลิปรีวิวเนี่ยไม่ค่อยบ่อยก็อยากให้กด noti เอาไว้นะครับเวลาที่มีคลิปลงเนี่ยก็จะได้เข้ามาดูกัน ไม่งั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างหายากนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้กด noti เอาไว้สำหรับคนที่กด noti ไว้แล้วเนี่ยขอบคุณมากนะครับแล้วก็วันนี้ จบลงเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวไหนมาติดตามกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ